สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำเป็น random เนาะอีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ ช่องพี่นุ้ยนะคะ ถ้าใครที่มีพลังงานตรงนะคะ และมีความศรัทธานะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันก็จะเกิดขึ้นจริงนะคะ ถ้าบางพลังงานที่ดูแล้วมันไม่ใช่พลังงานของตัวเอง หรือมันยังไม่ตรงกับ พลังงานของคุณ นั่นคือไม่ใช่คลิปของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่มันมาคู่กับคุณนะคะแต่ถ้าใครดูแล้ว พลังงานตรงนี้มันตรงกับคุณ นั่นคือคลิปของคุณ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ยังไงแล้วพี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็นแรนดอมนะคะ ในหัวข้อนะ ชีวิตใหม่ในร่างเดิมมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะขอเนาะดูนะคะ ดู เช็ค energy ของ ทุกคนนะที่เข้ามาดูในคลิปของพี่นุ้ยนะคะ เช็คดู energy ของเจ้าชะตานะคะ เจ้าชะตาก็คือคุณทั้งหลายนั่นแหละเนาะที่เข้ามาดูคลิปของพี่นุ้ยที่เข้ามาเห็นมาเจอนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะเช็ค energy กันเลยนะคะ ว่าคุณมีพลังงานยังไง energy ยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอใบแรกขึ้นมาเลยนะ energy ของคุณนะคะ เป็น ไพ่ Ace of Cup นะ เป็นไพ่เพจนะคะ ไพ่เพจเนาะ ไพ่ Page of Cup เด็กถือถ้วย คุณเป็นคนที่มีสมาธิ คุณเป็นคนที่มี เรียกว่าเป็นคนที่มีเซนส์นะ มีเซนส์ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอยู่แบบ ความเงียบ อยู่กับ ตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบกระตือรือร้นขวนขวาย หรือไม่ชอบเอาเปรียบใคร หรือชอบอยู่ในที่ของตัวเอง อยู่ในที่ความสงบของคุณ และคุณก็มีสมาธิที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะ แล้วก็มีอารมณ์เป็นศิลปินเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ เอาความสุขเป็นที่ตั้งนะคะเนาะ คุณเป็นคนที่ อยู่กับตัวเอง อยู่กับโลกส่วนตัวของคุณ อยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับสิ่งที่เงียบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีสมาธิสูงนะคะ แล้วก็เป็นถ้าคุณนะกำลังวุ่นวายกับเรื่องใด ตอนนี้คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้อยู่ในสถานะแห่งความเย็นได้ ไม่วุ่นวายกับใครนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะไพ่เพจขึ้นมาบอกเลยว่า คุณมีความรักให้กับทุกคน คุณเป็นคนที่ ชอบ take care ดูแลคนอื่น แล้วก็ชอบใส่ใจในทุกรายละเอียดของคนอื่น คุณเป็นคนที่ไม่สร้างศัตรู คุณเป็นคนที่ อยู่ใครอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ชอบแบ่งปันแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะเห็นไหมคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นคนที่ชอบ take care คนอื่นเป็นคนที่ชอบดูแลแล้วก็ชอบใส่ใจกับคนอื่นนะคะและคุณก็ไม่มีศัตรูคุณมีแต่คนรักคุณมีแต่คนเมตตาคุณและคุณก็เมตตาคนอื่นด้วยเนาะคุณมองความรักมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุ่งลาเวนเดอร์คุณเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะเนาะและในช่วงนี้นะถ้าใครที่กำลัง มีความรักนะคะใครที่กำลังมีความรักเนี่ยนะคะคุณจะได้คนรักที่ดีนะจะได้คนรักที่ดีหรือใครที่ move on ไปแล้วหรือมีเกณฑ์ตัดจบกับคนเก่าไปแล้วคุณกำลังจะได้เจอรักใหม่นะคะเนาะคุณกำลังจะได้เจอรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะเนาะ และคุณก็เป็นคนที่รักสวยรักงามคุณเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเนาะนะคะคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะเพราะตอนนี้มีโอกาสที่มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณความรักใหม่ๆให้กับคุณโอกาสที่ดีให้กับคุณแน่นอนนะคะคุณจะเป็นคนที่มีความสุขนะนับตั้งแต่วันนี้ไปที่เห็นคลิปพี่นุ้ยนะคะเนาะเพราะว่าคุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่แต่อยู่ในร่างเดิมนะคะมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะในช่วงนี้เลยนะคุณกำลังได้พบความสุขนี่เห็นไหม ไพ่แห่ง ชัยชนะนะ6ไม้เท้านะคะคุณเป็นคนที่ทำอะไรทำเรื่อยๆเนิบๆไม่แข่งขันกับใครเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่ไม่เร่งรีบนะคะเป็นคนที่ละเอียดมากแล้วก็รอบคอบนะคะในการใช้ชีวิตและคุณก็รอคอยกับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณและตอนนี้คุณกำลังจะได้เจอกับมันนะคะคุณกำลังจะเปิดรับกับสิ่งใหม่ๆเนาะนะคะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะและสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คู่กับคุณเป็นสิ่งที่คุณรอมานานเป็นสิ่งที่ มันดีกว่าเดิม แล้วก็ดีกว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมานะคะมันจะดีแล้วก็ดีขึ้นแบบคูณ2คูณ3เลยนะพี่หมอต้องบอกเลยนะคะคนที่เห็นค่าในตัวคุณคนที่เขารักคุณจริงคนที่มีความเมตตากับคุณหรือคนที่พร้อมที่จะให้ชีวิตใหม่กับคุณในร่างเดิมเขากำลังจะได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วนะหรือใครที่กำลังรองานรอเงินหรือบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตคุณมันดีขึ้นตอนนี้คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นนะคะเนาะนี่นะคะคือพลังงานของคนที่ รอได้รอเป็นใจเย็นไม่รีบร้อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะประสบความแล้วจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะและสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะหลังจากที่ ตั้งแต่ที่คุณดูคลิปของพี่นุ้ยไปนะคะคุณเตรียมตัวเปิดรับโอกาสใหม่และสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะถ้าใครที่กำลังโสดนะสมมติว่าใครที่กำลังโสดกำลังจะเจอชีวิตใหม่กำลังจะเจอรักนะคะไม่ใช่ชีวิตใหม่กำลังจะเจอรักใหม่ๆที่เข้ามาเห็นไหม บางคนบางพลังงานที่เข้ามาดูพี่หมอนะ ที่เข้ามาเห็นคลิปพี่หมอนะคะ บางคนอาจจะมีการล้มเหลวในความรัก หรือมีการโดนหักหลัง การสวมเขา หรือการตัดจบ การเลิกลา การหย่าร้าง หรือบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ได้นะ เพราะว่าไพ่พี่หมอจะขอตีไปหลายๆอย่างนะคะเนาะ ทั้งในเรื่องความรักหนี้สิน หรือเรื่องอุปสรรคสิ่งต่างสุขภาพ หรือเกณฑ์ตกงาน หรือเกณฑ์ มีอะไรที่ไม่ดีก่อนหน้านี้นะคะ ที่ผ่านมาเนาะ คุณกำลังจะจบสิ้นแล้วนะ เพราะ10ดาบมันเป็นสิ่งที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมา มันหนักมาก มันหนักยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะรับได้เนาะ แต่คุณก็รอเวลา คุณใจเย็น คุณใช้สมาธิ คุณใช้เวลาส่วนตัวของคุณเยียวยาตัวเองนะคะ หรือคุณเป็นคนที่รอได้รอเป็นนะคะ เป็นคนที่ไม่ใจร้อน เพราะคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณรอ มันจะประสบความสำเร็จและมันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว มันก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ทุกอย่างที่คุณเจอมา 10 ดาบคือการจบสิ้น คือการเริ่มต้นใหม่ คือการเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ พี่หมอต้องบอกเลยนะคะ10 ดาบขึ้นมา คุณเจอเรื่องเลวร้ายมามากอ่ะ คุณเจอเรื่องเลวร้ายมามากๆ บางคนน่ะ แทบจะผ่านไปไม่ได้ แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านไปได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีสมาธิ คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญ คุณเป็นคนที่รอเป็นรอได้ คุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณรอมันก็กำลังจะมาสู่คุณ มาถึงคุณนะคะ ให้คุณเปิดรับโอกาสใหม่ๆได้เลยนะ มันมาถึงคุณแล้วนะคะ เห็นไหม Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ มันเป็นไพ่ของ ลัคกี้ เป็นไพ่ของกงล้อสมบัตินะคะ วงล้อสมบัติเนี่ยมันเป็นสิ่ง ที่มันมีการขาขึ้นและขาลง ตอนนี้นะ คุณน่ะมีเกณฑ์ที่กำลังจะขาขึ้น มีเกณฑ์ที่สิ่งใหม่ๆกำลังจะหมุนเวียนมาสู่คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ถ้าใครมีเกณฑ์แบบสุขภาพ มีเกณฑ์ผ่าตัด หรือมีเกณฑ์รักษาตัว หรือมี สุขภาพที่มันมีโรคร้ายแรง หรืออะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะหายแบบปาฏิหาริย์ สิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือคนรอบข้างของคุณกำลังที่จะเจ็บ มีเกณฑ์เจ็บป่วย มีเกณฑ์แบบเป็นโรคร้าย หรือต้องทรมานเกี่ยวกับป่วยไข้ หรือสุขภาพไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาบอกเลยว่าไพ่ปาฏิหาริย์ขึ้นมาจะรอดอย่างปาฏิหาริย์ จะหายอย่างปาฏิหาริย์ หรือถ้าเป็นความรัก ความรักเก่าของคุณได้จบสิ้นไป แล้วคุณก็มีความทุกข์กับความรัก ความทรมานในจิตใจคุณมาช่วงหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ สิ่งดีๆ วงล้อสมบัติไพ่ลัคกี้มันเป็นขาขึ้น มันกำลังจะนำพาคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่ใหม่ คนที่เลิศเลอ perfect คนที่สามารถรักคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขากำลังจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และการงานของคุณด้วยนะ ถ้าใครตกงาน ใครหางาน ใครรองาน ตอนนี้คุณกำลังจะเป็นขาขึ้น สิ่งใหม่ๆ หรือโอกาสดีๆ ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะมอบนะคะ ทุกอย่างที่คุณรอคอยนะคะ เขากำลังจะมอบให้คุณ ขอให้คุณเปิดรับโอกาสใหม่ๆได้เลยนะคะ เนาะ เดี๋ยวพี่หมอขอเปิดอีกนะ นะคะ วันนี้พี่หมอ เห็นไหมนะคะ จะมีคนเจรจานะ ถ้าใครตกลงกัน หุ้นส่วน หรือมีการรอคอยการเซ็นสัญญา หรือค่าคอมมิชชั่น หรือการรออะไรสิ่งต่างมานานแสนนานวันนี้นะคะ หรือ หลังจากที่ดูคลิปพี่หมอไป 1 วันหรือ 2 วันนะ 3 วันนะคะ ประมาณ 3 วัน หรือหลัง 3 วันไปแล้ว คุณจะเจอโอกาสใหม่แน่นอน ชีวิตใหม่ของคุณมันกำลังจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้คุณได้รับ ให้คุณเตรียมตัวเปิดพร้อม เตรียมตัวเปิดรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในร่างเดิม คุณจะดีกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่าแน่นอน ให้คุณเชื่อมั่นในไพ่นะคะ ไพ่มีพลังงานขลังของเขา ไพ่มีพลังงานวิเศษของเขานะคะ เดี๋ยวพี่หมอขอเปิดอีกนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งแล้วนะ ต้องบอกว่าคุณเป็น strength ขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นผู้หญิงที่ลูบหัวราชสีห์นะ ราชสีห์เนี่ยคุณยังไม่กลัวเลย แล้วทำไมคุณจะกลัวแค่ปัญหาเล็กๆ เพราะสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีนะคะ มอบชีวิตใหม่ให้กับคุณในร่างเดิม คุณจะแกร่งจะแข็งกว่าเดิม คุณจะเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ และคุณกำลังจะ ผ่านพ้นวิกฤตนะคะ ตรงนั้นไปได้แบบแน่นอนนะคะ พี่หมอต้องบอกแบบแน่นอน คุณกำลังจะเจอคนใหม่ กำลังจะเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วกำลังที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณกำลังจะได้เกิดใหม่ในร่างเดิมแน่นอนนะคะ คุณกำลังจะรุ่ง คุณกำลังจะเรือง คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดี คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆเข้ามาแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก ความสัมพันธ์ เรื่องการเงิน หรือการงานนะคะ หรือสุขภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พี่หมออ่านไป คุณกำลังจะได้ สิ่งที่ดีเข้ามา เป็นไพ่ปาฏิหาริย์ เป็นไพ่แห่งกาลเวลา เป็นไพ่แห่งการรอคอยนะคะเนาะ เนี่ยเห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอนะ มันจบลงไปแล้วนะ มันจบลงไปแล้วนะคะ แล้วคนที่ทำให้คุณทุกข์ใจร้อนใจก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคนหักหลัง ไม่ว่าจะเป็นลูกเจ้าหนี้ลูกหนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ลูกน้อง หรือคนอะไรก็แล้วแต่ หรือสิ่งต่างที่ทำให้คุณแย่ ทำให้คุณปวดหัว ทำให้คุณเหนื่อยล้า ทำให้คุณ ต้องเจอกับปัญหาที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทำให้คุณต้องวิตกกังวลความเครียดความทรมานที่ผ่านมา เขากำลังจะได้รับบทเรียนของเขานะคะ คุณไม่ได้แช่งไม่ได้ว่าไม่ได้ทำอะไร แต่เวรกรรมมันมีจริงนะคะ คนที่ทำไม่ดี คนที่คิดไม่ซื่อ คนที่ทำให้คุณต้องทุกข์ทรมาน เขากำลังจะได้รับผลกรรมของเขานะคะ เขากำลังจะได้รับผลกรรมของเขาเนาะขอใบสุดท้ายนะ เห็นไหม คุณกำลังจะได้รับเปิดโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังจะได้เจอสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้อ่านจบลงไปเท่านี้นะคะ สั้นๆแต่ได้ใจความนะ ให้คุณกดรับพลังงานที่ดีไว้นะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้พี่หมอต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ